สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมิ้งจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูมิ้งจะสอนเรื่อง แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูมิ้งจะมายกตัวอย่างนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นทีละสอง เอ๊ะเด็กๆคงงงแน่ๆเลยว่าคุณครูมิ้งแล้วมันจะเพิ่มขึ้นทีละสองยังไงคะ หนูไม่เข้าใจแน่ๆเลย ไม่ต้องห่วงค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะอธิบายให้เด็กๆฟังและกระจ่างมากแน่นอนค่ะ อ่า เรามาดูนะคะ มีเลขสอง สี่ หก เด็กๆต้องมาดูตัวนี้ว่าคำตอบในอันเนี้ยข้อเนี้ยมันต้องใส่คำตอบเป็นเลขอะไรนะคะอ่ะเด็กๆมาดูนะคะ เด็กๆดูดูโจทย์นะคะเขาบอกว่าให้เพิ่มขึ้นทีละสองแน่นอนว่าระหว่างช่องของเราเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นทีละสองแน่นอน เด็กๆลองมานับดูนะคะ ว่ามันจะเพิ่มขึ้นทีละสองจริงไหมลองนับค่ะสองแล้วสามสี่ค่ะอ่ะเพิ่มขึ้นทีละสองจริงๆ แน่นอนว่าช่องต่อไปของเด็กๆจะต้องเพิ่มขึ้นทีละสองแน่นอนค่ะ ลองนับนะคะสี่แล้วห้า หกแน่นอนค่ะเพิ่มขึ้นทีละสองแล้วช่องต่อไปต้องเพิ่มขึ้นทีละสองค่ะ เด็กๆนับพร้อมกันนะคะหกแล้วเจ็ดแปดคำตอบของเราคืออะไรคะเด็กๆ เลขแปดค่ะ คำตอบของเรา ก็คือในข้อนี้ก็คือแปดนะคะ อ่าคราวนี้เด็กๆก็มาพบกับตัวอย่างที่สองของคุณครูนะคะ ก็คือตัวอย่างหลักสิบค่ะ ก็มีสิบ สิบสอง สิบสี่นะคะ เราต้องหาคำตอบที่ต่อจากสิบสี่นี่คืออะไรอ่ะเรามาเริ่มอันแรกก่อนนะคะสิบ สิบสองห่างกันทีละเท่าไหร่คะเด็กๆลองนับค่ะสิบแล้วก็สิบเอ็ด สิบสองค่ะห่างกันทีละสองแน่นอนค่ะว่าช่องต่อไปของเด็กๆจะต้องห่างกันทีละสองเหมือนกันอ่ะเด็กๆนับตามคุณครูนะคะสิบสองแล้วก็สิบสาม สิบสี่ค่ะ คำอ่าช่องต่อไปนะคะก็คือห่างกันสองเหมือนกันเด็กๆมาดูนะคะว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยจะได้เป็นอ่าเท่าไหร่สิบสี่แล้วเท่าไหร่คะสิบสี่แล้วก็สิบห้า สิบหกค่ะคำตอบของเราคือสิบหกนะคะเด็กๆมิ้งคงหวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะเข้าใจในเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองนะคะอ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะอ่ะบ๊ายบายค่ะ